สิ่งที่คุณรู้มันอาจจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเป็นเรื่องที่นี่ยังไม่ได้เล่า ที่ผ่านมา เราได้ยินเรื่องพี่บอยอะไม่ดี ไม่ดีเลย ซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ไม่ดี เราก็มีเรื่องที่มันไม่ดีเหมือนกันอะมันเหมือนกับ ด่านมันบ่ดีอะมันก็มี แต่ณวันนี้ณวันหนึ่งที่เราอยากทำชีวิตให้มันดีอะ แล้วเราจะไม่อยากได้โอกาสหรอ เราให้โอกาสคนไม่ได้หรอ สวัสดีคุณพี่บิ๊ก นี่พี่บิ๊กกี้เนี่ย บิ๊กกี้แครี่คือคนคนหนึ่งที่หนูคุยด้วยแล้วหนูรู้สึกดี แม่กระแสมันจะเป็นยังไงถ้าหนูคบพี่บอยแล้วมันเป็นยังไงหรอ แอนจะไปแคร์คนอื่นไม่ได้ความรู้สึกเธอ หรือมันเป็นเรื่องของเธอสองคน ความรู้สึกเธอต้องยึดความรู้สึกเธอเป็นหลัก คือบางทีเราได้ยินอะไรมาเยอะแล้วมันรู้สึกว่า ดีเหรอวะจะดีเหรออะไรเงี้ย ขอบคุณขอบคุณพี่บิ๊กคือทุกครั้งที่ว่างเราจะแบบเจอกัน คือคนคนที่เขา คนที่เขารู้ว่าอดีตคือ คือ อดีตคือแบบนี้ พี่บอยคือแบบนี้แอนคือแบบนี้แล้วเขาก็คิดแค่ว่า แค่เห็นเรื่องนั้นอะเรื่องเดียวก็กลายเป็นแบบไม่ดีไม่ดีไปเลยอะไม่ดีทั้งหมด ทั้งๆที่มันมีตั้ง อีกสิบเรื่องที่เขาพยายามทำดีมาตลอดแต่แค่เรื่องที่เก้ามันไม่ดีเขาก็ตัดสินว่าทั้งสิบอะ มันไม่ดีไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่า อ๋อคนเรามันก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยเนาะ สมมติว่าเราเคย ติดยา แล้วเราเรียนรู้แล้วว่ามันผิดณวันหนึ่ง กลับออกมามาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกก็อยากเป็นคนดีอะ ทุกคนมันต้องการโอกาสค่ะ ทุกคนจะไม่มีทางรู้ว่าความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไงถ้าไม่ได้เจอกับตัวเอง หนูก็เลยรู้สึกว่า หนูรู้ พอเขาเล่าให้หนูฟังเขาบอกหนูแบบนี้แล้วหนูก็พิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยแบบ ล็อกเหรอ
หนูล็อกตัวเอง ช่วยด้วย
แกไปล็อกตัวเองทำไม
ไม่หนูไม่ได้เอาลงไป อยู่ใส่แล้วล่ะไปยา
ใช่ อย่ากลัวการจะเริ่มต้นใหม่ค่ะเราเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด ใครก็ต้องการโอกาสขนาดคุณเขียนผิดคุณยังต้อง ใช่ไหมสะกดคำผิดอ่ะมันก็ยังต้องแบบ มันต้องมีรอบแก้ไข มันเลยมันมันมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่เชื่อเชื่ออะไรหนูหนูไม่ได้มากล่อมทุกคนนะแต่หนู อันนี้คือเรื่องความเป็นจริง เรื่องความเป็นจริงคือเราเราเราเป็นศิลปินก็จริงเราอยู่ในวงการมายามีแต่คนพูดแบบนี้ มีแต่คนพูดว่าเราอยู่ในวงการมายาเรานู่นนี่นั่น คือมันจำเป็นต้องมายาด้วยเหรอคะมันจำเป็นต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเนาะ บางทีคนอื่นใส่มาเราจะใส่ไม่ใส่อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าเราไม่ใส่ เราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเข้าหาทุกคน เราเรามีความเชื่อ ที่เราโชคดีขนาดนี้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเรา เราเอ่อ มันเป็นเพราะสิ่งที่เราทำมาตลอดอ่ะ มันมันมันเลยมีแต่คนออบโอบอุ้มเราตลอดเวลาในในเวลาที่เราแบบเจออะไรไม่ดี เพราะเราเป็นคน คิดแบบนี้ทำแบบนี้จริงๆเราไม่ได้แบบ ไปคิดร้ายหรือไปโกงใครหรือไปอะไรอย่างเงี้ยใครเราก็เลยแบบ ไม่ไม่เคยเจอเรื่องที่มันหนักหนาเวลาที่มีปัญหามีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือมีแต่คนโอบอุ้ม เรา เหมือนกัน เหมือนกันหนูจะหนูจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหนูถึงขอบคุณพี่บอยพี่บอยมาก คือเขาเป็นคนที่โอบอุ้มหนูนะวันนั้นถ้าหนูไม่ได้เพลงโฮมสะแบงแพงหัก หนูก็ไม่มีทางได้รับชีวิตใหม่ชีวิตนี้เหมือนกัน เขาเป็นคนที่เข้ามา ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็ ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีคุณค่ามากขึ้น เขาเหมือนเป็น เป็นคนหนึ่งที่มาช่วยชีวิตหนูในเนี่ย ในช่วงในช่วงที่หนูแย่มากๆขอบคุณบ้าน เอ บี ด้วย บ้านแอนแฟนคลับมากๆแฟนคลับหนูทุกคนด้วยที่ เป็นเกาะให้หนู ใช่ คนที่ใช่ หนูจริงใจ ทำไมจะไม่มีคนจริงใจกับหนู ถูกไหม ต่อให้มีสิบคนหนูก็เอา สิบคนจริงใจกับหนูอะ อีกหมื่นล้านพันไม่จริงใจกับหนูไม่เป็นไร หนูไม่ได้ซีเรียส แต่อย่างน้อยหนูยังมีสิบคนที่จริงใจกับหนู
ได้แล้ว
มันดีกว่าแบบ มันดีกว่าไม่มีเลย
คนมันดังนะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องดราม่า พูดเลยถ้าไม่ขี้เกียจพูด เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาไปใส่ใจตรงนั้นเลยจริงๆ นี่มีแต่คิดว่า พรุ่งนี้เราจะไปยังไงวะ พรุ่งนี้ไปอุบลไปกรุงเทพอ่าโอเคไปนอนไหนนี่ พักไหนกินข้าวกับอะไร เออ พี่บอยเป็นยังไงบ้าง คือเนี่ยค่ะ อันนี้คือแต่ละวันที่ต้องคิด โทรหาแม่ไหม โทรหายาย โทรหาหลาน ทำยังไงงานสคริปต์แก้งานโอนเงินให้เขาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีแค่นี้อะค่ะ ในชีวิต คือมันไม่ได้แบบ ต้องไปเลื่อนเปิดเข้าไปดูว่า ใครจะมาพูดให้ฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอม ไม่ได้ ไม่มีเวลาเลย ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ปล่อยให้เขาไปแบบ ให้เขาพูดไปค่ะ เขาขี้เกียจพูดเขาก็หยุดเองแหละ คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยเนาะ เราก็งงเหมือนกันว่า คือก็เข้าใจว่าอยากรู้แหละ อยากรู้ ถ้าอยากรู้อะไรมาถามหนูเลย ไม่ต้องไปพิมพ์ ไม่ต้องไปเม้น อยากหูอย่างถามมาสิตอบให้ คือสิหูดีก็โตเขาแท้ตัวนี้ แม่นบอ รู้ รู้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องตัวเอง ใช่ สีเทา ไม่มีใครขาวหรอกค่ะ โอ้ยพี่ กว่าจะผ่านอะไร อันนี้ครึ่งชีวิตแล้วเนาะ สามสิบละ ถูกไหม ก็เกือบครึ่งชีวิตละ ที่แบบ ต่อสู้มาแล้วอย่างพี่ๆแบบ ที่อายุเยอะกว่าหนู คือต่อสู้มา โอ้โห ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาทุกอย่าง จะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้หรอกค่ะ ศิลปินดาราก็มีชีวิตเหมือนกัน มีจิตใจเหมือนกัน มีความรู้สึกเหมือนกัน แค่แบบบางทีก็ไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้มีช่องทางที่จะออกมาพูดแบบนี้ อันนี้หนูก็ถือโอกาสพูดแทนเนาะ เพราะเรา เราจะเข้าใจว่ามันคืออะไร ใช่เนาะพี่เนาะพี่ตุ๊กเนาะ ให้เขาพูดไปเดี๋ยวเหนื่อยก็หยุด แต่ก็ต้องขอบคุณนะที่เขาให้ความสนใจเราอยู่ <laughs> น้องตี <laughs> สาย นี่ไงนี่ไงวันนั้นไปเออเล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังน้องตีน้องตีขอบคุณมากๆเอ่อ วันนั้นไปดื่ม ไปดื่มคือไปแอนไปกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนนี่แหละ แล้วก็ เอ่อ พอไปแล้วปุ๊บก็นั่งอยู่จนปิดร้าน นั่งนั่งนั่งดื่มกันนี่แหละจนปิดร้านแล้วก็มีเพื่อนมีแฟนเพื่อนแล้วก็มีน้องตีมีแอนมีพี่ๆนักร้องอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มานั่งเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน มานั่งแล้วก็ ก็เดินไปเข้าห้องน้ำ เกียร์มันมีเรื่องกันเอามือนั้น ก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ มันมีสองคน เขานั่งอยู่ตรงโต๊ะหัวมุมที่เราจะเดินผ่านไป แล้วเขาก็เลยพูดพูดว่าอะไรนะตี น้องตีพูดว่าอะไรนะ แต่เขาแซะแอนนี่แหละเขาแซะแอนนี่แหละ เหมือนแบบว่าแอนเดินไปไหนอ่ะคนมองแล้วคนขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่อีกสองคนตรงนั้นอ่ะ พูดพูดพูดให้เรานี่แหละแล้วแอนได้ยิน พอแอนได้ยินแอนก็เลยหันกลับไปแบบหันกลับไปมองแบบคือไปเหลียกตาใส่เขาเลยอ่ะแบบว่า คือทำไมกล้าพูดแบบขนาดนี้ คือเราเดินผ่านเนี่ย อะไรเงี้ย ทีนี้ คือแบบ สิ ตี ไม่ได้ก็ถามว่าเมา ไหมก็นิดนึงอ่ะเออ แล้วก็แบบ เขาพูดว่า อะไรวะแรงอยู่เหมือนกัน เอออันนี้ไม่เคยเล่านะนี่ ก็เลยแบบก็เลย เออก็ก็ขอบคุณตี อย่าไปหยุม อีหลี เปื่อยแห้งตอน แล้วก็แบบ ว่าอีหยังนี่ล่ะ จำว่าได้ถ้าสิไปตีเขาแบบ แล้วไอ้แฟนเพื่อนอ่ะแฟนไอ้ออยอ่ะก็เลยบอกว่า ดีแล้วน้องแอนใจเย็นๆ อย่าไปเอาอะไรไปแลกกับ มันเลยเดี๋ยวก็มีเรื่องกัน บางทีอาจจะแบบ มันอาจจะเป็นแบบแผนของมัน บาทนี่ แถลงข่าวจริง <laughs> ซีวีตี เรียกตาสิ เขายุ่งสิเนาะ หนูไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้คนขอทัก แล้วแม่คนพี่คนนี้วอล์กใช่ไหมห่านหมอลำอ่ะถ้ามันนั่งหลังนึงเนี่ยกว่ามันจะลุกขึ้นได้เนี่ยมันยากเด้ คือฝั่งเนี้ยคนก็ มาเรื่อยๆถ่ายอยู่นั่นน่ะถ่าย ถ่าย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 ให้หมดก่อนแล้วค่อยจะเดินมามุฟมาฝั่งอีกฝั่งนึงได้ถูกไหม ทีนี้ วันนั้น วันนั้นไปแล้ว พอเดินมาปุ๊บ เกิดอะไรชู่ อ่ะซับหน้าหน่อย หน้ามัน เอาซับหน้าหน่อยหน้า ว่าเจ้าถ่าโดน ตีหรืออย่างแบบใดไหม คือบางทีทุกคนคะศิลปินก็รับ ไม่ไหวบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย อะไรแปลกๆอย่างเงี้ยมันก็มี เยอะเนาะ อันที่ไหว้บนเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคือเรื่องจริงทุกคน มันไม่ใช่คอนเทนต์ หรือยังไง อะไรมันจริงหมด มันคือ เรื่องจริง ซุ่มเหมือนซุ่มนางอยู่โตกับแบบโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อเอามันเก่งหลายเพิ่นน่ะเก่งนักเลงเด้เพิ่นน่ะ
นักเลง นักเลงครับเก่ง
ต้องแบบพี่จ๋า ไม่ไม่เราไม่กล้าเอาไม้ไปเคาะหัว ถ้าเป็นผู้ชายมาจับมือเรา เขาจะเขาจะบีบมือ เราแต่แต่มันมีแหวนใช่ไหมล่ะ สมมติว่ามันมีแหวน ใช่ไหมมันก็จะเจ็บไง เนี่ย เขาเวลาเขาจับ มือ จับมันเจ็บเด้ ตัง กับผู้ชายค่ะ ผู้ชายเป็นเก้ง ระวังเขาลูด ถึงอุบลยังแทบจะไม่ใช่แอนอรดีแล้วทำไมอ่ะ อะไรพี่บาสคืออะไร ก็ช่วยเก็บ เอาแต่ก็บ่ได้อยู่เงินเขาทั้งเบิดเดมันก็มีส่วนที่ต้องแบบเออมันก็ต้องมีส่วนที่มันเป็น เป็นกองกลางอ่ะ กองศูนย์ อ๋อ ไม่ คือทุกคนเข้าใจไหมว่ามันคือการเรียนรู้การ
อันนี้เคยช่วย
ใช้คือพี่อาจจะเป็นคนสั่ง คือคือด้วยความที่เราเราเกิดปีลิงกันเนาะสายตาหูสายตาเขาสิไว้เนี่ยผมไม่ใส่ยก
เอา
โอ้ยสีส้มอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาให้ใหม่ <laughs> อุ้ยเอามา
เอาได้อยู่
ก็เข้ามันชื่นชอบในสีส้มเนาะ
เฮ้ยน่ารักดี
มันก็ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆมันก็มีแต่สีส้มเข้ามา
อันน้ำบ่อาบแล้วก็มานั่งไลฟ์สดเว้านำเพิ่นได้เดี๋ยวนี้กงสีกงศูนย์เออไม่รู้จักแล้วทีนี้ก็เลยถึงไหนแล้วนะอ๋อโทรศัพท์แกก็เข้าไปอาบน้ำเข้าไปอาบน้ำแล้วก็เลยแบบเหมือนอ่าพี่จะเก็บเสื้อผ้าให้แกนี่แหละเก็บเสื้อผ้าพับอันที่แบบใส่แล้วไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะดูดูดูเก็บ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 บันนี้ให้เปิดเข้าไปมันได้เห็นซับเสียงไว้อยู่ใต้ ซ่อนไว้อะโทรศัพท์ซ่อนไว้ในในใต้ เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราก็ให้ อย่างเงี้ยเออ ทีนี้ ก็เลย ไม่เช็คไม่เช็คไม่เช็คโทรศัพท์เราไม่เช็คโทรศัพท์ซึ่งกันและกัน พี่เอาโทรศัพท์ไปซ่อนทำไม ไม่คือ คนโทรมาแล้วมัน อัน หมายถึงเวลา นอนอ่ะ มัน มี คือเบอร์ เบอร์งาน เขาก็จะไม่ทำอัน อันทำไม่ทำอันนี้ไม่รู้แต่ว่า จุดประสงค์ก็คือ พี่กลัวหนูรำคาญ เราก็พูดไปประมาณนี้ แต่มันสั่นจริงๆ ถ้านอนเนี่ยก็คือ แบบสวัสดีครับใจเกินร้อยครับ สวัสดีครับ บอยครับ อะไรอย่างเงี้ยคือจะอย่างเงี้ยตลอด เราก็เลยแบบ แอนจะเปิดหมดเครื่องบินเลย คือปิดทุกอย่าง เอา จะมา เรื่องงาน เอออย่านะ เราก็เลยบอกว่าอย่านะ อืมแล้วก็ละเมอ แต่ว่าก็คืออย่างโทรศัพท์เราเราก็ไม่ให้ มาจับโทรศัพท์เราบ่อยๆเราก็ไม่ชอบนะ จะมาจับอะไร หามันมีความหลงความลับมุ่นนั่นแหละ ไอ้ยังมัน
อ่านเถอะคอมเมนต์
ตาเหลือกใส่น้ำเหรอเนาะ ไม่ก็จะพูดตรงๆพูดตรงๆว่าพี่ ก็มี ใช่ว่าหนูไม่มี ถ้า โทรศัพท์ เช็ค ตอนนี้มันก็เป็นแฟนกันจริงๆคนที่แบบ ละเมอเรียกชื่อแฟนเก่าไม่มีไม่มีมีแต่แบบอะไรวะ ละเมอเรื่องแบบ มา ก็แบบเฮ้อ ใช่ แล้วก็พูดนะ แอนก็พูดว่าถ้าสมมุติว่าพี่มีอ่ะ ก็มีเหมือนกัน สิ เอาไหมล่ะ เจอกันวันที่ยี่สิบพี่แอนออกกี่โมงคะ เท่าเทียม มันเท่าเทียมกัน เราต้องหาจุดก่อน ไม่ดี ความรู้สึก ป่า ก่อนนะคะ พี่ เป็นคนที่ พูดคำไหนคำ นั้นทำได้ทุกอย่าง วันนี้จะไปหา วันนี้จะไปหา แล้วมันไม่ใช่แค่ พี่บอยเคยทำไม่ได้ครั้งเดียว ตั้งแต่คุยกันมาทำไม่ได้ แค่ครั้งเดียวคือไม่ไหวจริงๆแล้วคือแบบ พี่ขอนอนนะ เรื่องเอ่อ ลืม ใช่ ไม่รู้ว่าจะออกไปทำไม อรดี เดี๋ยว เออจะเล่าเรื่อง แหละ เขาบอกว่า เชื่อไหม ก็ก็ที่เคยเล่าที่ไม่ชอบ ไม่ชอบคนมาจัดแจงจับเสื้อผ้าให้พี่ คะ ตรงกันข้าม หมดค่ะทุกคนอะไรที่ ไม่ชอบ ใช่ หันไปกับซ้ำนั่น เบรกออกตัว กลับติอรดี